เธอทำอะไรอยู่อ่ะ เห็นเล่นโทรศัพท์ตั้งแต่มาถึงแล้วนะ
คุยงานนะ บอสตามงานทั้งวันเลย อุตส่าห์มีวันหยุดแท้ๆ
หรอ อย่าให้รู้นะว่าคุยกับสาวอื่นอ่ะ
จะบ้าเหรอ ทำงานทั้งวัน จะไปมีเวลาที่ไหนไปมองสาวอื่น
ไหนเอามาดูสิ
จะดูทำไม ทำงานจริงๆ
เอามาดู
เธอ เชื่อใจกันหน่อยสิ ไปกลับบ้านได้แล้ว
ไหนบอกว่าไม่ได้คุยกับคนอื่นไง แล้วทำไมต้องหงุดหงิดด้วยอ่ะ หรือว่ามีคนอื่นจริงๆ
เฮ้ยอย่าหาเรื่องได้ไหม ไม่เชื่อใจกันหรือไง
ถ้าจะให้เราเชื่อใจอ่ะก็เอามือถือมาดูก่อน
แยกแยะหน่อยสิ กลับบ้านได้แล้ว
เราไม่กลับ ไปส่งเราที่บ้านแม่ด้วย
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ไม่พอใจทีไร ก็กลับแต่บ้านแม่ เออ ไม่กลับก็ไม่ต้องกลับไปไหนก็ไป
นี่เธอจะทิ้งเราจริงๆใช่ไหมอ่ะ
สวัสดีคนสวย จะไปไหนเหรอ
จะกลับบ้านค่ะ
บ้านอยู่ไหนเหรอ ให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดินกลับเองได้
เอาน่าให้พี่ไปส่งเถอะ
จะทำอะไรอ่ะ
ชอบใช้ความรุนแรงเหรอ ได้
พี่จะไม่ค้างกับหนูเหรอคะคืนนี้
ไม่ได้หรอกลิน พี่ต้องกลับไปเคลียร์งานที่บ้านอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหาใหม่นะ
สัญญานะคะ
จ้า แพลว แพลว ไม่ยอมกลับบ้านจริงด้วยเว้ยเฮ้ย แพลว แพลวเหรอ แพลว กลับมาแล้วเหรอ ฮัลโหลลิน ไม่เจอพี่แค่วันเดียว คิดถึงพี่แล้วเหรอ เฮ้ยแพลว
คุยกับใคร
น้องที่ทำงานอ่ะ ฮัลโหลว่าไงลิน เรื่องโปรเจกต์ใหม่ที่บอสให้ทำใช่ไหม ตอนนี้พี่ยุ่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวพี่โทรกลับนะ แพลว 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 เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
ไหนบอกว่าไม่ได้คุยกับคนอื่นไง
คนอื่นอะไร ไอ้หลีมันน้องที่ทำงาน
หมดรักเราตอนไหน ทำไมไม่บอก
พูดอะไรเนี่ยหมดรักอะไร เรารักเธอเหมือนเดิม
ไหนพูดอีกทีสิ
เรารักเธอนะแพลว เฮ้ย ทำไมมือเย็นจังอ่ะ หนาวเหรอ
รักเราแล้วทำไมทำแบบนี้
ทำอะไร เป็นอะไรอะแพลว ไม่สบายหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปหาหมอนะ
รับสายสิ
เดี๋ยวค่อยรับก็ได้ น้องมันคงโทรมาถามเรื่องงาน มันยังใหม่อยู่อะ
บอกให้รับสาย
เออโอเค รับก็รับ
สวัสดีครับ คุณเป็นญาติกับนางสาวแพรวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่ทราบว่าผมเรียนสายกับใครอยู่ครับ
ผมเต๋อครับ เป็นสามีของแพลว มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เราพบศพของนางสาวแพรวอยู่ข้างถนนนะครับ ยังไงผมขอเชิญคุณไปรับศพภรรยาได้ที่โรงพยาบาลนะครับ
อะไรนะครับ แพลว เฮ้ย
ยังรักเราอยู่ไหม
แพลว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมตำรวจถึงบอกว่าพบศพเธอ
ก็เราตายไปแล้วไงเราตายไปแล้ว
ฮะ
เธอปล่อยให้เราตายเธอหลอกเราเธอไม่เคยรักเรา
เรารักเธอนะแพลว
รักเหรอแล้วทำไมถึงปล่อยเราทิ้งไว้แบบนั้นให้เราเดินกลับบ้านคนเดียวจนเราถูกฆ่าตาย
เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เราผิดไปแล้ว
ใช่เธอผิด ทุกครั้งที่เราทะเลาะกัน เธอก็ทิ้งเราไว้ตลอดเธอไม่เคยใส่ใจเราเลย แม้กระทั่งเราตายไปแล้วเธอก็ยังไปคุยกับคนอื่น
แพลว เราขอโทษ เราขอโทษ แพลวจะอะไรทำเลยเราก็ยอม
อะไรก็ยอมงั้นเหรอ
ยอมยอมหมดเลยยอม
งั้นก็ไปอยู่กับเรา
ไม่อย่า